โอ้ โอ้ย ละน้อฟ้าเอ๋ยฟ้า ห้องย้อน อ่อนซ้อนน้ำผู้ไปก่อน จากบ่อนอยู่บ่อนนอน จากลูกหลานพี่น้องบ่มีมือ โอ้ย แม่นเต้าคืนได้ยืนโอ้ หำคันหิงว่าเดโน ว่าเดโนเอ้ย โอ้ย น้อง โอ้ย ละนา กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านพระเทพวชิรคุณาทาน เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดประธานสงฆ์องค์ผู้ใหญ่ พระครูประภัสสิทธิคุณรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดและคณะสงฆ์ทุกรูปโดยความเคารพอย่างสูงยิ่งผู้ครองตั้งห่ม พระธรรม ขอกราบเรียนท่านวรพงษ์ผู้อาวสมาชิกสภาจังหวัดร้อยเอ็ดเขตอำเภอจตุรพักตรพิมานประธานฆราวาสและญาติพี่น้องของท่านผู้ร่วมงานมังไหลเมืองไหลบ้านคิดฮอดท่านผู้ไว้ชนทรงสการเป็นกุศลคู่สุคนวันนี้โดยมีจิตกุศลตั้งนำปัจจัยท่านทรงพระสงฆ์ยศญาตินามไปถึงท่านผู้ตาย ฝากแด่ไทยพระเมธรณีเป็นพิธีชาปนกิจศพแก่ผู้ตายไว้สิ้นชินกรก็มาร่วมนำกันวัน ทรง เจตจำนงมือนี่คือดามว่าดังกา ร มือนี้นั่นมาห่วมอะไรเอาเสียงลำเสียงแค้นส่งถึงวิญญาณท่านส่งวิญญาณเมื่อขึ้นเมืองสวรรค์วิมานแผ่นบอนเป็นแดนใหญ่กว้างสุขล้น ว่าอยู่สู่คง คุณแม่คำเมื่อเครื่องผ้าที่นี่ละทานเป็นเสือผู้ไว้ชนจากทุกคนไปบ่มีวันกลับหลับหลัง โนไปแล้วจักว่าวิญญาณแก้วสิลอยเวินอยู่ใส่นอ จากสิไปสะเอ็นอยู่วังกวงละบอนใด ในมื้อนี้ผู้อยู่ไกลและไกลฮู้ข่าวก็มากัน เพราะเป็นวันสูญเสียบ่ต่าวโง่คืนคง ใจประสงค์มาเพื่อปลายทางนำส่ง เจตจำนงส่งอยู่ภายหน้าให้อยู่ดี เฮ็ดแบบนี้ถือฮีตต่อกันมา เป็นพิธีปฏิบัติสืบสานมาเนิ่นล้ำ พระสงฆ์นำคำแจ้งแสดงธรรมวันสวด อภิธรรมพร่ำพร้อม แสดงให้ว่าส่งถึง หวังกุศลเป็นที่พึ่งถึงทานผู้วายชนม์ ลูกหลานสุคนได้หวนคิดการจากไปในวันนี้ จากวิญญาณไปลี้อยู่ทางใด บ่คงต่าง บ่แม่นไปชั่วคราว บ่แม่นสาวขอบ้านนานมื้อก็พบกัน การจากไปมื้อนี้นั้นบ่มีอวยคืนกลับ ดวงวิญญาณลอยลับห่างไกลไว้ฟ้าว คิดถึงคราวเคยกินข้าวนำกันครั้งก่อน ลูกหลานคิดหำฮ้อนมาบ่หวนหำฮู้ สิไกลข้างห่างไกล เพิ่นไปไฮ่ก็ยังต่าวขึ้นมา เพิ่นไปนาก็ยังฮู้ต่าวโค้ง เพิ่นไปดงไกลบ้านไปหาฟืนฮ้อนป่า เพิ่นไปขายและค้า ก็หันว่าต่าวมา คุณแม่คำมา วิญญาณเจ้าไปข้างหน้าสิตกทุกข์หรือสุข ไปสวรรค์เมืองแมนบ่มีผู้ใดฮู้ เหลือไว้ดูตั้งหน้าแทนกายเพียงลูกไทย อนุสรณ์สืบไว้ พอให้ฮู้เรื่องราว ไปบ่เข้าลูกเต้าให้หำคะนิงหา พวกคุณลุงคุณตายายังอยู่ทางบ้าน จักวิญญาณลอยโค้ง ว่าลงเจ้าลงเสิน คันได้ยินเฮียกเอิ้นเชิญขึ้นสู่สวรรค์ หรือว่าวิญญาณเจ้านั้นไปอยู่นำกกไม้มีม่วงจวงจันทน์ ไปอยู่นำงัวควายไฮ่นาตากา วิญญาณเอ๋ยอย่าสิโมลอสาไว้ไว้ให้รีบเอา เดี๋ยวนี้ชาวพี่น้องคอยท่าส่งสการ หรือเจ้าไปลงบ้านแกมหมู่นกฝูงกา ฝูงสัตว์สาหมู่ป่าอยู่ในน้ำ เดรัจฉานแขมัจฉานาคราช ป่าพวกนาคูปัดแกงเต้น อย่ามัวเล่นว่าอยู่เพลิน คุณแม่คำเอ้ย ข้าขอเชิญวิญญาณเจ้า หลานขอเชิญวิญญาณเจ้า เอาวิญญาณมาปล่อยธรณีนาถน้อย ให้นำคุ้มซอยเล่ หรือเป็นเงือกปากแหล่ดึงเจ้าสู่เวินวัง หรือเจ้าไปเวียนบ่ นบ่อนทะเลวังน้ำ ตามเวลากำหนดแล้ว ไว้ไว้ให้เฝ้าเต้า มื้อนี้ชาวพี่น้องมาร่วมส่งสการ ฝากแด่ท่านการกุศลส่วนวันนี้ คิดถึงความดีเจ้าอดีตหลังยังอยู่ พวกพี่น้องเขาจังมารวมว่าห่วมหลาย ส่งกุศลบรรทายถึงท่านผู้ลาลับไป บ่มีวันกลับห่างกันคนกำ เอาพระธรรมเป็นที่ตั้ง เอากุศลเป็นที่พึ่ง ศาสนาของพระพุทธเจ้านำหน้าว่าส่งทาง บำเพ็ญบุญถึงท่าน ถือเป็นเกียรติวงศ์ตระกูล ขอผลบุญอานิสงส์ส่งไปภายหน้า เป็นพระราสู่ขึ้นเมืองสวรรค์พ้นผ่าน เหลือไว้เพียงตำนาน ให้ลูกหลานพี่น้องทางพี่ระลึกหา หวังกุศลภายหน้าจึงขอส่งอวยพร ชินกรลำยาว ลำยาว อวยแขนหน่อย แด่คุณแม่คำมาเครื่องพาที ขอให้บุญนำหอย นำสู่คู่บาทยาง เป็นเขาถงทรงอยู่ โอ้ยสู้ข้าง แม่นบ่ไหล โอ้ยสู้ข้าง แม่นบ่ไหล โอ้ยน้องเอ้ย ละนาง คุณแม่คำเมื่อเครื่องพาทีเอ้ย ดวงวิญญาณอย่าสะไปห่วงนะ เป็นห่วงทางหลัง ให้ไปดีมีชัยอยู่สบายภายหน้า คุณความดีทวีกาเป็นนาวานำส่ง เป็นเขาส่งส่งอยู่ สู้ขึ้นสู่สวรรค์ ผลพลาให้พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมในงาน ส่งสการผู้ไว้ชนคู่สุคนวันนี้ ให้มีสุขเสมอหน้าเด้อเอาอาน้องพี่ เทิงการงานหน้าที่ไปหน้าอย่าเสียมอง ให้พ่อแม่พี่น้องมีตั้งแต่ความสุข อันตรายภัยทุกข์อย่าสิเวินมาไกล ฝูงหมู่โรคาไข้หวัดไออย่ามาพามาส่งบุญมื้อนี้ กุศลโย แม่นซอยสู่กุศลโย แม่นละซอยสู่สุคนเด้อ โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง